รถศูนย์ไทยปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ได้รถประวัติศูนย์ตรง แล้วก็เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มานำจากอัน Pro Autocar นะครับมีรถสวยๆน่าใช้หนึ่งคันครับ วันนี้เป็น Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดหก เอ เอ็ม จี นะครับ รถ C Coupe รถศูนย์ไทย ปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับ เช็คประวัติศูนย์ Benz ได้เลยนะครับ คันนี้ออกศูนย์ Benz แท้ๆเลยนะครับ ไม่ใช่รถนำเข้าด้วย แล้วก็ไม่ใช่รถ grey market นะครับ เป็นรถศูนย์ไทยเลยนะครับ ออปชั่นก็จะเป็นออปชั่นของ Benz Thailand นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe นะครับ คันนี้ออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับอะไรที่มันแตกต่างจากตัวที่เป็นตัวนำเข้านะครับ วันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับ ก่อนมาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามเรียบร้อยนะก็มาชมกันได้เลย Benz C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ คันนี้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เบนซิน เอ เอ็ม จี นะครับ เป็นตัว facelift แล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมไฟ daytime running light เป็นไฟตรงนะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี ในโคมเลยนะครับ ไฟหน้าสวยงามมากนะครับ เท่มากเลยนะครับคันนี้จะไม่ใช่ขาวมุกนะครับ จะเป็นขาวแบบขาวสว่างนะครับ เพราะว่าคันนี้รถศูนย์ไทยจะมีให้เลือกสองสีนะ ถ้าเกิดขาวมุกต้องเพิ่มตังค์นะครับ แต่อันนี้เป็นสีขาวแบบขาวสว่างนะครับ สวยงามมาก โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ น็อตไม่แกะไม่ถอดเลยนะ ไม่ชนหนัก ไม่มีความไม่น้ำส้มสะกิดเบาๆเฉี่ยวชนเบาๆมาก็ไม่มีนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรถดีมากนะครับ ระบบไฟฟ้าในรถต่างๆใช้งานได้หมดนะครับ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ คันนี้เปลี่ยนยางมาแล้วนะ เป็นยางคัมโฮนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยางถือว่าค่อนข้างใหม่เลยนะครับ สเปค สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี แท้นะครับ ล้อแม็กก็จะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ จานเบรก เอ เอ็ม จี จะเป็นจานเบรกเจาะรูแบบนี้นะครับ อ่า ปั๊ม Mercedes-Benz เดิมๆเลย ก็ช่วงล่างโช้คของ Benz สปริงของ Benz เดิมๆไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแต่งนะครับ สภาพดีมาก สภาพสวยเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ สีขาวเดิมๆเลยนะครับ ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยนะครับ บอกเลยว่า เดิม เดิมทุกชิ้น เดิมทุกจุดนะครับ ตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ กระจกข้างจะมีไฟ แอล อี ดี เป็นไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ เท่มาก หลังคาเป็นหลังคาดำซันรูฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรถศูนย์ไทยนะครับ ออปชั่นตัวนี้นะครับ กระจกเขานะครับ ยังไม่ใช่เป็นแบบว่าไม่มีขอบนะ นี่ครับ จะเป็นแบบขอบเต็มแบบนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยเนาะ อ่านะครับแต่ว่ากระจกเนี่ยกระจก Benz แท้รอบคันนะครับเท่มากนะครับแล้วก็นี่ครับ เบาะต่างๆนะครับเป็นเบาะปรับมือหมดเลยนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะตัวปรับพนักพิงนะครับแต่ว่าตัวดันเข้าออกเนี่ยจะเป็นแบบปรับมือนะครับนี่ครับดูโครงสร้างก่อนน็อตประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ นี่ครับผมจำได้ว่าคันนี้ผมไปซื้อมาเองนะครับเจ้าของเก่าน่ารักมากนะครับ บอกว่าน้องดูได้เลยนะครับสภาพรถพี่บอกว่าไม่มีให้ติเลยนะครับก็ไม่มีให้ติจริงๆนะครับรถสวยมากนะครับประวัติศูนย์ตรงนะครับแล้วก็เจ้าของเก่าดูแลดีเพราะว่าเขาใช้ Benz มาตลอดเลยนะครับใช้แต่รถยุโรปนะครับ service ถึงแน่นอนนะครับอะไรที่มันกระจุกกระจิกพวกนี้ครับเขาเปลี่ยนหมดเลยนะครับอะไรที่มันบอกว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยก็คือเขายกหมดเลย เบาะสภาพสวย เดี๋ยวผมค่อยบอกเลขไมล์นะให้ดูก่อนว่าเบาะแบบนี้สภาพแบบนี้ไมล์เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมบอกเลขไมล์นะให้ดูสภาพก่อนสวยงามมากเบาะไม่เคยทำนะครับไม่ซ่อมเลยนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับเพจ Mercedes-Benz เดิมๆอยู่ครบหมดนะครับหลังคาเป็นหลังคาแก้วหรือว่าซันรูฟนั่นเองนะครับ นี่ครับดู เบาะด้านหลังใส่คาร์ซีทแบบ ISOFIX ได้นะครับใครที่แบบหารถแบบเป็น Coupe เนาะมีครอบครัวแบบลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นรถที่นั่งได้จริงนะครับสภาพดีมากมีแอร์หลังครบนะครับแล้วก็ ระบบต่างๆนะครับ ไฟหน้าจอไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยนะครับ cruise control มีหมดแล้วนะครับ option นี่คือถือว่าเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยครับพวกตามโครงสร้าง กระจกต่างๆกระจก Benz เดิมหมดเลยนะครับสภาพสวยสีขาวหลังคาดำมันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ยางหลังฝั่งขวาเป็นยางคัมโฮข้างหลังจะใหญ่กว่าข้างหน้านะครับจะเป็น สองห้าห้าสามห้า อาร์ สิบแปด นะครับยางปียี่สิบสามเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อครบนะครับนี่ครับจานเบรกเดิมๆเลยยางคัมโฮล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับไอ้พวกนี้หรือล้อพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติของการใช้งานนะครับแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่ารถคันนี้ใช้งานในกรุงเทพนะครับไม่เคยลุยน้ำเค็มหรือจมน้ำเลยนะครับช่วงล่างดีมากนะครับช่วงล่างเป็นช่วงล่าง เอ เอ็ม จี จะมีความแข็งหนึบนิดนึงนะครับด้านท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดนะครับคันนี้จะไม่มีกล้อง C180 นะครับไฟท้าย Full แอล อี ดี ไฟท่อด้านซ้ายด้านเดียวนะครับเท่มากแล้วก็ช่วงล่างนะครับอยากให้ดูเลยนะครับความสวยของเขานะครับดูปลายท่อดิรถสิบกว่าปีนะครับพวกตามแชสซีต่างๆนะครับยังสวยนะครับยังสวยแล้วก็ยังถือว่าสภาพดีมากๆเลย นี่ครับตะเข็บต่างๆนะครับ เดิมหมด อืมฝาท้ายเดิมๆเลยสองฝั่งสภาพเดียวกันนะตรงไหนจะมีรอยมันต้องมีเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับนี่ครับดูได้หมดเลยข้างล่างนี้นะครับยังอะไหล่เดิม ตัวขันนะครับบางรุ่นไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ เนี่ยครับลองดูพวกตามเม็ดอาร์แชสซีนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ รถสวยมันดูง่ายนะเนี่ยเห็นไหมว่าเดิมนะครับมีช่างพาช่างมาดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกนะครับดูจากที่ผมรีวิวได้นะครับผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมแจ้งไปตรงปกทุกอย่างนะครับเราไม่มีเติมแต่งอยู่แล้วนะครับเราซื้อมาสภาพเป็นยังไงเราแจ้งตามสภาพอย่างนี้นะครับแล้วก็ไอตัวไม้สามเหลี่ยมนะครับบางคนซีเรียสนะนี่ก็ยังอยู่นะครับ อ่าเนี่ยครับเป็นไง สวยๆเลย สวยงามมากนะครับ ผมขับกลับมาผมจำได้ลูกค้าเก่าแบบน่ารักมากนะครับ อนาคตเดี๋ยวมีไมค์คันนึงนะครับ ผมจำได้ว่าลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวมีคันนึงไมค์หลักหมื่นเหมือนกันเดี๋ยวจะแบ่งปันนะครับ เป็น Coupe นะครับ C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับป้ายแดงสองล้านบวกๆเลยนะครับ ตอนนี้มือสองราคาลงมาเยอะมากนะครับ เป็นช่วงโอกาสดีของการซื้อรถมือสองนะครับ ใครที่กำลังหารถราคาเบาๆ เป็นช่วงของการแบบว่าหารถสภาพสวยๆใช้งานเลยนะครับ ยางหลังฝั่งขวาครับ สเปค สองห้าห้าสามห้า อาร์ สิบแปด นะครับ นี่ครับล้อแม็กคู่หลังสเปคเดียวกันคู่หน้าก็อีกสเปคหนึ่งนะครับ น้ำมันเติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งหรือเก้าห้านะครับนี่ครับ พวกตามสภาพต่างๆนะครับ บอดี้ ขาวเดิมๆเลย นี่ครับ สติกเกอร์เพจตัวถังนะครับ ดับเบิลยู ดี ดี สองศูนย์สี่ นี่ตรงตามเล่ม แล้วก็นี่ครับ ดู เม็ดอาร์ซะหน่อย แกะให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ของเดิมต้องแบบนี้นะครับ นี่คือของเดิมนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับ เท่มาก แล้วก็กระจกออโต้สองบาน ครบหมดเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจเสียบไขนะครับ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจะเป็นพวงมาลัยแบบ เอ เอ็ม จี นะครับ เอ เอ็ม จี แท้ขาวเบาะดำสวยงามมากนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ว่าตัวคัน C หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง ไปชมกัน เปิดฝากระโปรงนะครับ เป็นโช้คอัพนะครับ นี่ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับ ไม่แกะไม่ถอด โครงสร้างสวยนะครับ นี่ เห็นไหม น็อตเดิมหมดนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิม คือคันนี้ไม่มีให้ติเลยนะครับ นี่ดูเบ้าโช้คนะครับ ด้านในพลาสติกตัวนี้ก็ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะครับ นี่ปั๊ม เอ บี เอส เดิมของ Benz นะครับ ของแท้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าคันนี้ผมไม่มีให้ติเลยนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นะครับ ถ้าสนใจซื้อก็รีบเลยนะครับ คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน นี่ครับ น็อตเดิมหมดเลยครับ เม็ดอาร์คเดิม ทุกอย่างตะเข็บเดิมหมด สติกเกอร์กันรอยสองฝั่งเดิมอยู่ครบหมดนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เบนซินไม่ติดแก๊สนะครับ ไม่แต่งไม่จูนนะครับ แล้วก็ เพิ่ง service ไปนะครับ พวกของเหลว service หมดแล้วนะครับ เจ้าของเก่าทำให้หมดแล้ว แล้วก็ พวกระบบกรองอากาศต่างๆนะครับ พวกนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆที่มันชอบโชว์ใช่ไหม เจ้าของเก่าก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ คันนี้โดยรวมรถพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะครับ ซื้อไปก็แค่ดูแลตามระยะทางพอนะครับ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ อยากรู้เลขไมล์ไหมครับว่าไมล์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง ชมกัน กุญแจมีสองดอกครบเลยนะครับ เสียบเข้าไป ชึ่งเดียวติด เมื่อกี้ผมให้คำถามไว้ใช่ไหมว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ ดูจากสภาพเบาะสภาพคอนโซลต่างๆนะครับ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันกิโลนะครับ ถือว่าเยอะไหมสิบปีวิ่งปีละหมื่นแปดไม่เยอะนะครับ แต่ว่าคันนี้ได้รถประวัติศูนย์ตรง แล้วก็เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ ประวัติดีแล้วก็สภาพด้านในถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่โทรมนะครับ แล้วก็ไฟหน้าจอต่างๆนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์เลยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ หน้าท้ายครบนะ อันนี้เซ็นเซอร์หน้าเนาะ เซ็นเซอร์ท้ายดูจากกระจกมองหลังได้นะครับ นี่นิ่งๆเลยนะครับ โอเคมากนะครับ ออปชั่นถือว่าเต็มแล้วนะครับคันนี้จอจะเป็นจอของเดิมเขาอยู่นะครับ เครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียงเดิมนะครับเซ็นเซอร์หน้าต่างๆหลังท้ายก็คือเปิดปิดปกตินะครับ มีเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยนะเพราะว่าเป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี เนาะคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับโดยรวมถือว่าโอเคแล้วก็รถพร้อมใช้นะครับ นี่พวกไฟก็ต่างๆนะแล้วก็ก้าน cruise control หรือว่าก้าน speed limit นะครับมีครบเลยไฟหน้าออโต้ครบแล้วนะครับระบบตัวซันรูฟนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่เห็นไหม ม่านเปิดปิดได้หมดนะครับ ปิดกระจกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับดึงม่านมากดอีกทีหนึ่ง นี่ ม่านก็จะมานะครับก็ถือว่าน่าใช้มากนะครับกับ รถ ราคาแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ไป ไมล์แบบนี้สภาพแบบนี้นะครับบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับที่ประวัติดีแล้วก็โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับรถเจ้าของเดียวนะครับเจ้าของเก่าซื้อเงินสดมาด้วยนะครับเป็นรถศูนย์ไทยประวัติชัดเจนแน่นอนนะครับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับ Benz C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe นะครับ เอ เอ็ม จี หนึ่งจุดหก นะครับ สภาพดีๆแบบนี้นะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับจะไฟแนนซ์ได้ด้วยนะซื้อเงินสดได้ซื้อเงินสดก็ไม่เสียบัตรเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับสนใจซื้อเงื่อนไขไหนก็ทักข้อความมาได้เลยนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลเรามีบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับอาจจะไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ผ่านหรือว่าซื้อเงินสดนะครับแชร์ location มานะครับเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมสนใจแบบไหนก็ทักข้อความมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแนะนำมาก็เจ้า Benz C หนึ่งแปดศูนย์คันนี้นะครับเป็นตัว Coupe เอ เอ็ม จี นะครับรถศูนย์ไทยนะครับรถออก Benz ไทยแลนด์เลยนะครับเช็คประวัติได้เลยนะครับสภาพดีๆแบบนี้โครงสร้างสวยๆนะครับก็สนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ